ลงก่อนนะ มันถึงแบบว่ามันห่อนแหมน้องมันห่อน
หมอลำเสียงสยอง โอ
พี่หย้องจิ
ย
หยอง
รากร
โอ้ยเป็นตาย่านแต่ย่างเขาไม่ได้วงแหม
พี่โตนพี่หยองเลยเนาะสู่หมอลำแสนวุ่นวายได้บ่
นาที
นอกใส่
สมัย
ก็ต้องของเจ้า
ใช่ใช่
หมอลำเสียงวุ่นวาย
น้องอาอาย
หมอลำแหลนวุ่นวายดอก
ไหนลูก
ผมเก็บแต่ง
ใจมันขาดเห็นไหมลูกว่าแล้วต้องมีคนเก็บขอบคุณครับแต่ว่ามันขาดมันวันที่ฝนตกอะแหละ
เออ แม่บอกว่าไปทิ้งไกลๆ
เออ
ล้างหน้าขึ้นแปลกันแฟน
โอ
อย่า
วันกินซ่า
้ ใช่ใช่มันขาด
ลูกก็เลยเก็บไว้เหรอ
พี่โยบอกเอาพี่โยว่าโยเลยทุกคนแล้ว
โอ้ยวายโยเนาะเนาะ
มันกวนเฉยๆนี่แหละ
เดี๋ยวแกจะไม่ถ่ายรูปแก
วายโยมกวน
พี่ไซมอนมีวงไหมลูก
เป็นวะ
ยังไม่ได้ตั้งให้เลยค่ะ
มันไม่ได้ตั้งแล้วเขาคณะอะไรพี่ไซมอนเนี่ย
หมอลำไซบีเรีย
หมอลำไซบีเรีย พีมอน ไม่ได้ป้ามัน
ใน ที่ม่อนไน
ไม่
มันไม่
จีเรีย
สัมผัสนอก
คล้องจองเออมันไม่สัมผัสนอกสัมผัสในป้าโบสอน
เอาเหรอ ก็บอกเอาอันลิปสติกอันซื้อใหม่มาลองทาสิ
สัมผัสนอกสัมผัสใน
เป็นยังไง เอามายืมแน่
พี่ประท่านในแต่งหนาและพี่สีท่าใด
ลองท่าซื้อท่าลิปสติกก่อน
หมอลำประเทศนอก
น่ะพี่เอาหยิบไปวางไว้เฉย
มันเสียอยู่ เอาสีลองนี่ไหมลองทาปากแต่ว่าเป็นเลย
เอ้ยเนาะ
เขาทาปากก่อนเลยนะ
นี้เขาทำแบบนี้
ใช่ไหม
ป้าใช้สีไหน
ถ้าใช้เนี่ยน้ำสีนี่ ว่า
ไม่มีสีขาวหรอ
นี่ บ้ามันลอกเกินไปสีขาว
อยู่ป้าเสร็จแล้วนะเนี่ย
ใครจะสีเตี๋ยโอเคสัตว์
จิ๋วรับป้าเข้าวงไหมเนี่ย
ปากแห้งหน่อยอยู่
รับ
ถ้าจิ๋วรับป้าไหมคะ
รับ
ป้าเรียบร้อยเนี่ยป้าเสร็จเร็วแล้วเนี่ย
ป้าไปฉีดผิวขาวเหรอ
ไม่ล่ะ
ป้าโดนอะไร
โดนแนวนั้นแนวนี้ควรแล้ว
รับป้าหน่อยนะ
ป้า
อย่าบอกนะป้าโดน
จิ๋วป้าเป็นแดนเซอร์ได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ได้ค่ะ
ได้ใช่ไหม
ป้าไม่ได้จีบป้า
แล้วที่วงรับแม่ครัวไหมคะ
อะไร
ที่วงไม่รับแม่ครัวค่ะ
อ้าวจะพากันกินอะไรล่ะลูก
แล้วเราจะกินอะไร
กินแนวกินค่ะ
อ่ะเอาแม่ครัวไหมคะแม่ครัวหอยเอาไหมลูก
เอาก็ได้ค่ะ
เนาะเอาแม่ครัวหอยแม่ครัวพูนเอาไหมคะ
เออ
<laughs> แม่ครัวพูนเอาไหมลูก
อะทำไมลิ้นมันเป็นสีนี้
แม่ครัวพูนเอาไหมคะ
<laughs> เอาก็ได้ค่ะ
<laughs> ลักษณะไม่ค่อยมั่นใจเลยแม่ครัวพูนนี่ตอบแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจ
แม่ครัวเรากี่คน
คะ
แม่ครัวเราจะรับกี่คน
เรารับสามคนค่ะ
จริงๆเราเรื่องกินเราเรื่องใหญ่นะลูกแม่ครัวเราต้องเอาเยอะๆ
เอาย่าตาม
ขอยะตามแม่ครัวนี่เราต้องเอาเยอะๆเพราะว่าเรื่องกินเราสำคัญมาก
เอ้ย
แล้วก็พี่อุ้มค่ะ
อ๋อพี่อุ้มไปอ๋อพี่อุ้มไปเป็นแม่ครัวเหรอคะ
จะมาแนท เอาจะมาแนทหรืออุ้มอะไร
พี่อุ้มจะมาได้
อุ้มไม่ยัง
ไม่พี่อุ้ม
เอาพี่อุ้มแอดมิน
ครับ
แอดมิน
โอ้เรามีแอดมินด้วย
แอดมินวงเรามีแอดมินด้วย
โอ้โห แลดูเป็นใหญ่โตนะเนี่ย คอนวอยเอาไหมคะคอนวอย
คอนวอยเอาอีพ่อจ๋า
โอ้
เอาพ่อจ๋าคนเดียวโอ้เอาพ่อจ๋าไปเป็นคอนวอย
จากคนเดียว
ครับ
โอ้
พ่อจ๋าเคยเป็นคอนวอย
เอาพ่อจ๋าเป็นคอนวอยถนัดเลยงานเนี้ย พ่อจ๋าถนัดเลยคราวนี้
เอาพอจะไป
พ่อจ๋าถนัดเลยให้พ่อจ๋าไปเป็นคอนวอยแล้วล่าสุด อีหล่าเป็นผู้บริหารคนเดียวเล่นบ่ ให้พ่อจ๋าเฮาบัดนี้เฮาก็ใส่เลยบัดนี้นี่ โอ้ยสนุกใส่เลยเป็นคอนวอยแล้วพ่อจ๋า
ค่าตัวป่าขอสองเลยบ่
แล้วก็ให้ย่าแตงเป็นคอนวอย
เดี๋ยวฟังป่าเนี่ยค่าตัวป่าขอสองเลยบ่
ไอ้ยาแตงเป็นคอนวอย
2 บาทเหรอคะ
200เอามาเอาหลายบ่200บ่
ให้ยานุไปเป็นหยังบัดนี้
ให้ย่าหนูเป็นคอนวอย
เ
เพราะว่าย่าหนูชอบคอนวอยค่ะ
นี่บัดนี้เป็นได
คุณย่าชอบคอนวอยค่ะ
จือบ่ให้ยานุไปเป็นคอนวอยแล้วล่ะสุด
ออ ไม่ใช่อะไรนี่คลิปนี้ย่านุชอบมากเลยนะนี่
ให้ยานุไปเป็นคอนวอย
<laughs> เจอเลย
อ้าวเจอเลยบัดนี้
ย่าหนูจะได้จูบพี่คอนวอยได้ค่ะ
โอ้ยยานุไปเป็นคอนวอย โอ้บอสอาอายรับยานุไปเป็นคอนวอย
ย่าหนูชอบค่ะ
ยานุชอบ ยานุก็ต้องเป็นคอนวอยตายแล้ว ลุงเอกเป็นลุงเอกรับบ่
กินไหม ปากบานอยู่นะ
อีหลารับลุงเอกบ่
ให้ลุงเอกไปเ
ไปเป็นหยัง ปกติลุงเอกอยู่เสียงมีหกเป็นพิธีกรได้
ป็นผู้บริหารค่ะ
โอ้ให้ลุงเอกไปเป็นผู้บริป้ามายกฐานะลุงเอกแต่ว่า
ป้า ฐานะลูกเอกสูงขึ้นด้วยนั่น
แล้วก็ ให้
ป้าขึ้นยกฐานะลุงเอกคักแต่ว่า
พี่หนูแหวว
เออ
ให้พี่หนูไปเป็นอะไรคะ
เป็นพิธีกร
โอ้ให้พี่หนูไปเป็นพิธีกรแทน
โอ้ ยเออคือแล้ว
พี่ลิโอรับบ่ค่ะพี่
วิดีโอเดี๋ยววิดีโอ
พี่ลีโอให้เป็นแดนเซอร์
ลิโอรับบ่ โอ้พี่ลิโอเป็นแดนเซอร์คือแล้วโอ้อันเก่าพี่เบิร์ดรับบ่พี่เบิร์ด
วิดีโออันเก่าอันเก่าโอเคได้ พักกันแม่งเมา
พี่เบิร์ดให้เป็นนักร้อง
ว้าตัวให้พี่เบิร์ดเป็นนักร้อง
ได้การเลย ตัวโบแม่งอันนี้
แม่งมาแม่ค่ะแม่งมาฟังมาพอ
คนแม่งเมาดิเนาะแสดงว่าดินมันเหียน
แม่งมา เอาอยากได้ไผอยู่เสียงมีหกอีกบ่เฮาสิได้ดิ
อยากได้ค่ะ
เฮาสิดิวไปเทื่อเดียวเลย
อยากได้พี่มิ้นค่ะ
โอ้พี่มิน
พี่มิน
ไม่ทำอะไรลูก
พี่มิ้นไปเป็นผู้บริหาร
โอ้พี่มินเป็นผู้บริหาร ฟ้าถั่วบ่เหลือบ่ย่างแล้ว
ให้อาเจสละสิทธิ์ลุงเอกเป็นเลขาอาย
ตรงนี้เป็นเลขา
มาปีน
บ่ย่างแล้วอยู่เสียงมีหกบ่ย่างจะคนแล้ว
ว่าเหลือเดี๋ยวผู้ใดเนี่ยว่าเหลือ
บ่เหลือบ่เหลือแล้วบ่เหลือแล้ว
เดี๋ยวพญาไทยเด
พ่อใหญ่ไทยเอาบ่
คือ
อะปู่ไทยเอาไหมลูกปู่ไทย
ให้ปู่ไทย
ปู่ไทยไปเป็นอะไร
เดี๋ยวอยู่บ้าน
ให้ปู่ไทยเป็นคนยกลังค่ะ
ให้ปู่ไทยไปไต่หนูไปถามว่าออมสู่เฮากินเป็นหยังปู่ไทยอ่ะ
ป้าออม
ปู่ไทยไต่หนูเก่งเด้ ให้ปู่ไทยไปหาไต่หนูมาไว้ถ้าออมสู่หมอลำกินนะ ปู่ไทย
หมอลำเสียงบุญบ้ายนี่บ่หมอลำแลนบุญบ้ายนี่บ่
ปาด
เริ่มเสียง
เป็นตาหัวหน้าวงนี้หัวหน้าวงนี้สิเฮ็ดจังไดอ่ะ
หน้าวงนี้ก็อยู่
อยู่ซื่อเลยติปาด
ว่าเวลาลูกน้องทำผิดอายก็จะจบค่ะ
นายก็จะจม
กล้าจมบ่
บ่กล้าค่ะแต่ไม่ถือว่า
สิดุลูกน้องบ่
เออ
ค่อยๆทำต้องทำแรง
ปาด
อยากเบิกเงินเมื่อไหร่ก็เบิกได้นะ
อ่ะ
โอ้
คะ
ปาดหัวหน้าวงนี้มาดีแท้วะ
โอ้ยเป็น โอ้ยนี่ตั้งเลยอันนี้ตั้งเลย
เขา เบิกได้ทีละ200นะคะ
โอ้ปาดให้ป้าไปอยู่น้ำเน
ตั้งเลยตั้งมานี่ล่ะ
เพราะว่าวง
เด้อ
ชอบมองนี่ล่ะ
นี้เขาไม่รวยค่ะ
วงนี้ไม่รู้ไวค่ะ
วงเสียงผู้ชายน้องอาย
ป้าชอบมองนี่ล่ะ
ให้ป้าไปอยู่น้ำเนเด้อวงนี้มาคือแท้เนาะ
ป้าชอบแบบว่าอยากเบิกตอนไหนก็
อยาก
ป้าชอบ
เบิกได้เนี่ย
เอาไปทอดกินจังเลย
แบบเบิกเงินตอนใดก็ได้นี่ล่ะ
ดินมันมีไอ้ปวกลูก
เบิกเงิน
แล้วเฮาเบิกล่วงหน้าเลยบ่ค่ะหัวหน้าคะ
ได้
อ่าองค์หัวหน้าคือเป็นลังเลวะ
ก็ได้ค่ะได้
พ่อบอกว่าเบิกล่วงหน้าได้บ่ไอ้ก็เอิ่มวะก็เป็นลังเลวะ
เบิกได้ค่ะ
เบิกได้แม่นบ่โอ้
ตั้งมื้อนี้รถเปียงมื้อนี้
เอาตั้งแล้วค่ะก็ตั้งแล้วค่ะ
อันนี้เขาก็มีแล้วเด้ค่ะหัวหน้าไอ้เวทีหยังเขามีเบิดแล้วเด้ค่ะ
ไม่ชี
แม่น เวทีบ้านประบูหยังมีเบิดเลยกระบะกระเบือเขาก็มีแล้วเด้ กระบะเต้นกระบะหยังแดนเซอร์เขาก็มี
มีลำโพงไหมคะ
ลำโพงก็มี เสียวจากลำโพงไม่ร้อยเขามี89ตัวพุ่นน่ะ ไม่หูน่ะ
ทำไมป้าไม่เอามาแบ่ง
เอาหนูไม่บอกป้าละป้าจะเอามาเสียบให้ ป้าจะอีหลาระวังแม่งอันนี้กัดหนูนะลูกแม่งอัน
มันเป็นแมงเมา
มันไม่เคยกัดค่ะ
แมงเมาหรือแมงอันยังก่อน
ย่าน
หนูมีแต่กัดมันค่ะ
เก่ง
แมงเมาไหม
แล้วอีหลาเอาลุงออดบ่ค่ะรับบ่ลุงออดนี่
รับลุงออส
ไปขับรถ
เป็น
เป็นหยังคนขับรถ
คนขับรถค่ะ
ลูกอ่อนเป็นคนขับรถ
ป้าดโถลุงออดแต่กลายเป็นคนขับรถ นี่ผู้ใดสิได้ห้องเพลงเนาะบัดที่นี่ลุงออดไปเป็นคนขับรถแล้ว
ตายตายละ
ตั้งแต่ยานุ
ก็ให้ย่าพัด
โอ้ตั้งแต่ยานุก็ได้ไปเป็นคนว่ารับ
เป็นนักร้อง
แล้วมัน
เบตันไหมคะ
และเบตันเป็นพระเอก
โอ้
โอ้พาดนางเอกไปหายากแต่บัดนี้
ป้าด
เอานางเอกหายากอีนี่ทำเป็นตำนี่
พระเอกอายุ 7 เดือนบัดที่นี่
นางเอกเขาสิจะ
สนั่นวงการเลย
นางเอ กหนูก็จะเอา
แล้วหนูจะรำเป็นอะไร
พี่แพรวค่ะ
โอ้นางเอกเป็นพี่เพลคู่กับเบตัน
พี่แพ้ไปตัน เขาสิบ่ได้รำเรื่องหยังเหรอ
โอ้สิบ่ได้ค้านเอาพุ่นตี
ปลาบูทองปะ
แล้วก็ให้พ่อโอ๊ตเป็นคอนวอย
โอ้ พระเอกโอได้กลายเป็นคอนวอย
แล้วก็ให้พ่อเจมส์เป็น
เขาจะเป็นอะไร
พิธีกร
โอ้บ่ยั่งแล้วอยู่เสียงมีหูบ่เหลือแล้ว
บ่เหลือ บ่เหลือ
บ่เหลือแล้วบ่เหลือแล้วเบิดแล้ว
แล้วก็ให้พ่อสุริย
เอาไปเบิดแล้ว
เหลือกับนั่นแพ้เหลือกับนั่นแพ้
า เป็นคนทำกับข้าวให้หมอลำกิน
โอ้พอสุริยะได้กลายเป็นคนทำกับเขาแล้ว
โอ้พอสยา
กำนันแท้เอาบ่ค่ะหัวหน้า
กำนันแพรเป็นหัวหน้าตลก
โอ
โอ้คือเก่าคือเก่าอันนี้
้ คือเก่านี่คือเก่า
อันคือเก่า
ก็ให้ย่าไฟเป็นตลกค่ะยายสาเป็นตลกท่านรองเป็นตลกค่ะ
อยู่ โอ้ ประจำหน้าที่เนาะ
สถานที่เก่า
เป็นตลกตลกตลอดชีพเลยตัวนี้
แล้วก็ให้แม่จง เป็นคนขายซุปหมอลำ
ตัวอ่างตัวเลือดตำแหน่งผู้เดียว
แต่ว่าตอนนี้แม่จงขายทิชชู่เปียกก็ทิชชู่แห้ง
ป้าถูก หัวหน้า ว่าสันว่าซี่เถอะค่ะมื้อนี้ให้เบิกเงินจัก200แหน่เด้อค่ะ
ว้าย หัวหน้ายังหาบ่ได้เยอะจ้า
ลังเลอีกแล้ว มันหนาบอกกับข้ามดิเนาะ
โอ้ย
เป็นคนบอกกับข้ามไปอยู่กับน้องกับร้อยดิหัวหน้า
หัวหน้าเป็นคนที่พูดตีลังกา
ป้าดหัวหน้าวงแสนวุ่นวาย
หัวหน้าเป็นคนที่
ไปเสนอ
ไปอยู่กับน้องกับร้อยดิ
อยู่ไสเป็นตาอันเป็นตาเจ้าภาพเพิ่นสิว่าจังไดเนาะมาจากคณะใดค่ะคณะแสนวุ่นวายค่ะ
เกี่ยวว่าล่ะ
เป็นตาเรียบร้อยอยู่บ่ลูก
แม่เป็นตะแลนคุบข้างหลัง
เป็นตาได้แล่นคูบกันไปตั้งแต่พระเอกพี่ละตั้งแต่พระเอกเบตันพี่ละสิบ่ได้คูบกันอยู่ติลูก
ห่าง
ตอนนี้ขอ
สมชื่อคณะแท้
เป็นแขกรับเชิญหมอลำเสียงวิหค
โอ้อันนี้หนูมาเป็นรับเชิญ
โอ้รับเชิญ
ป๊าด
ก็เลยได้มีเวลามาเล่นกับป้าโบกับป้าอ้วน
หูจักฮอดรับเชิญ หูจักฮอดรับเชิญอยู่ตัวนี้ บ่ธรรมดาเด้อ สวัสดีค่ะ กินข้าวแล้วป่ะพ่อ
ว่าย่างไปเบิ่งอันย่างหมูกรอบเดี๋ยวนั้น
โอ
พ่อคะเดี๋ยวห้นูไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นเวทีไม่ทัน
โอเคค่ะ ไปและตีค่ะหมอลำแสนวุ่นวาย ป๊าดไปแล้วหมอลำแสนวุ่นวาย